พี่เล่นโทรศัพท์ทั้งวันแบตไม่หมดเหรอ
เฮ้ยคิวจะเหลือเหรอ นี่เลย ANKER ZOLO Power Bank ช่วยพี่ไว้เว้ย ตัวเนี้ย1680เว้ย10,000มิลลิแอมแต่ถ้าใครไม่พออ่ะ1681อ่ะ20,000มิลลิแอมตัวเนี้ยชาร์จเร็ว แล้วก็ถูกที่สำคัญแม่งโคตรทนเลย เป็นยังไงบ้าง มาฟัง จะบอกว่า Power Bank ตัวเนี้ยเป็น fast charge ด้วยนะ ชาร์จเร็วแค่ไหนรู้ไหม iPhone 16 อ่ะ กับ i25 50%นะ ไม่เกิน 30 นาที แล้วมาดูข้อดีอีกจุดหนึ่งนี่ไม่ต้องพกสายไม่พอนะ นี่ Type C ตัวเนี้ยรองรับ 30 วัตต์ แล้วอีกตัวหนึ่งนี่ Lightning นี่รองรับ 27 วัตต์ ยังไม่พอ นี่ Type A รองรับ 22.5 วัตต์ เร็วปะล่ะ แล้วที่สำคัญตัวเนี้ย ไปเกี่ยวที่ไหนก็ได้ พกพาได้เลย โคตรแจ่มโคตรทน จะบอกว่าชาร์จได้เร็วขนาดเนี้ยทุกคนกลัวระเบิดไหม จะบอกว่ามันกลัวเลย ตัวเนี้ย ANKER นะครับ มีเทคโนโลยีใหม่ครับผมนะ ANKER Active Shield 2.0 อันเนี้ยไม่ได้ตั้งชื่อมาเท่ๆนะครับผมนะ ตรวจสอบอุณหภูมิเนี่ย3 ล้านครั้งต่อวัน แล้วทำให้อะไรครับ ไม่ร้อนเกินทำให้เราชาร์จได้อย่างสบายใจ แล้วพอไม่ร้อนเกินปุ๊บเนี่ยแบตเตอรี่ข้างในเนี่ยใช้งานได้โคตรทนเลย นี่มีตัวเลขบอกสถานะคงเหลือของแบตเตอรี่ใน power bank ด้วยนะ ดูง่ายนะ เป็นตัวเลข0ถึง100นะผมนะ แล้วตอนนี้ชาร์จ 2 เครื่องนะ ทุกคนเห็นไหม แล้วนี่มีรูอีกรูหนึ่งชาร์จอะไรก็ชาร์จแม่งโคตรเจ๋ง 22.5 วัตต์นะ ยังไม่พอมาดูนี่ มีเขียนว่า MFI ได้รับมาตรฐานจาก Apple นะผมนะ ไม่ได้ใครจะได้ง่ายๆนะผม รับรองว่าชาร์จอุปกรณ์ Apple เนี่ยได้อย่างสบายใจ ตัวเนี้ย1,490 บาทนะ ประกัน 18 เดือน ชอบนะครับผม ตรงนี้เลย รับรองไม่ผิดหวัง ชอบไหมชอบกดไลค์ติดตามไป